เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
นั่นกูว่าแล้ว
แกไม่รอดแน่
ไฟเขียวแล้วเหรอพี่ ไฟเขียวแล้วเหรอ ไปส่งผู้โดยสารที่ไหนครับ ไปส่งผู้โดยสารที่ไหน ไปส่งก่อนเดี๋ยวผมพาไปส่งแล้วไปปรับที่โรงพัก
ครับผม
ไปเลยครับ ครับผมจะพาไปส่งผู้โดยสารก่อนไป ส่งผู้โดยสารแล้ว
ครับผม
นะ ไปปรับที่โรงพักนะพี่
ครับพี่ช่วยหน่อย ช่วยผมหน่อย
พี่เสียดายเงินไหม
เสียดาย
เสียดายแล้วพี่ฝ่าไฟแดงทำไม ทำไมพี่ไม่รออีกไม่กี่วินาทีไม่ถึงนาทีอ่ะรอแป๊บหนึ่ง
ครับผม ครับ ช่วยผมหน่อยเดี๋ยวให้ค่าน้ำร้อน
ไม่ช่วยอะไร
ให้ค่าน้ำร้อนน้ำร้อน
ไม่เอาไม่เอาผมไม่เอาตังค์
ช่วย
เป่าก็ปรับได้ใบเสร็จเข้าระบบอย่างเดียวผมไม่เอาตังค์ พี่วิ่งงานอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วพี่มาฝ่าไฟแดงแค่ครั้งเดียววันหนึ่งพี่ได้วิ่งงานฟรีแล้ว พี่ไม่เสียดายตังค์เหรอ?